สวัสดีค่ะ วันนี้น้องลูกจันทร์ขอนำเสนอ การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ของโรงเรียนวัดจันทาวาสสุปสาราช จังหวัดเพชรบุรี โรงเรียนวัดจันทาวาสสุปสาราช เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนที่ได้รับผลกระทบต่อการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ผลกระทบที่เกิดขึ้นทำให้โรงเรียนไม่สามารถเปิดเรียนในรูปแบบออนไซต์ได้เต็มรูปแบบ กระทรวงศึกษาธิการจึงวางแนวทางในการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบุรี จึงกำหนดมาตรการที่สอดรับกับแนวทางของกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อให้โรงเรียนได้ดำเนินการ ทางโรงเรียนจึงจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ร่วมวางแผนกับฝ่ายบริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้ข้อสรุปในการดำเนินงานทั้งหมด โดยใช้กระบวนการ PDCA ดังนี้ การวางแผน ร่วมวางแผนเพื่อหาแนวปฏิบัติต่างๆ เช่น มาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 รูปแบบในการจัดการเรียนการสอน รูปแบบการใช้ห้องเรียน และสถานที่เรียน เป็นต้น การดำเนินงานของโรงเรียน โรงเรียนวัดจันทาวาสสุปสาราช ได้รับอนุญาตจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบุรี และกรมควบคุมโรค ให้เปิดเรียนในรูปแบบปกติ โดยโรงเรียนปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด โดยมีการดำเนินงานดังนี้ 1. มีจุดคัดกรองวัดไข้บริเวณทางเข้าหน้าโรงเรียน สำหรับครู นักเรียน บุคลากรทางการศึกษา และผู้ที่มาติดต่อราชการ ต้องผ่านการคัดกรองวัดไข้ก่อนเข้าบริเวณโรงเรียน 2. มีมาตรการให้ผู้บริหาร ครู นักเรียน และบุคลากรทางการศึกษาทุกคน ต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา 3. มีการจัดพื้นที่ต่างๆบริเวณรอบโรงเรียน โดยการกำหนดจุดเพื่อเว้นระยะห่างในการใช้พื้นที่อย่างเหมาะสม 4. มีจุดบริการล้างมือตามบริเวณทางเข้าหน้าโรงเรียน ทางขึ้นห้องเรียน ทางเข้าโรงอาหาร และบริเวณอื่นๆ 5. โรงเรียนมีมาตรการทำความสะอาดฆ่าเชื้อบริเวณต่างๆ โดยรอบโรงเรียน และในพื้นที่ที่นักเรียนใช้สอย 6. มีมาตรการลดการแออัด โดยแบ่งการจัดการเรียนการสอนของนักเรียนออกเป็น 2 กลุ่ม ประกอบด้วยกลุ่มเลขที่คี่ และกลุ่มเลขที่คู่ ซึ่งให้นักเรียนมาเรียนในรูปแบบที่โรงเรียนกำหนดเป็นรายสัปดาห์ 7. มีการสุ่มตรวจ ATK Antigen Test Kit ในทุกสัปดาห์สำหรับนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ทั้งนี้ โรงเรียนวัดจันทาวาสสุปสาราช ยังร่วมมือกับกลุ่มสถานประกอบการร้านค้าบริเวณรอบโรงเรียน โดยให้ปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ซึ่งทุกภาคส่วนได้ให้ความร่วมมือกับโรงเรียนเป็นอย่างดี สำหรับการจัดการเรียนการสอนและกิจกรรมเสริมทักษะการเรียนรู้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนมีการดำเนินงานดังนี้ 1. โรงเรียนมีรูปแบบการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ที่ชัดเจน โดยใช้นวัตกรรมห้องเรียน JS ออนไลน์ ซึ่งนักเรียนทุกคนจะมี username หรือชื่อผู้ใช้ที่เป็นเลขประจำตัวนักเรียน และมี password หรือรหัสผ่าน เป็นเลขประจำตัวประชาชนของนักเรียนแต่ละคนในการเข้าถึงห้องเรียนออนไลน์ 2. โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมเสริมทักษะการเรียนรู้นอกเหนือจากรายวิชาในชั้นเรียน เช่น กิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์ กิจกรรมอบรมลูกเสือต้านยาเสพติด กิจกรรมนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์นานาชาติ เป็นต้น ทางด้านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนจัดโครงการคอมพิวเตอร์ยืมเรียนให้กับนักเรียนที่ขาดแคลนอุปกรณ์ เพื่อใช้ในการเรียนออนไลน์ จัดโครงการคืนลดงดผ่อนผันช่วยเหลือ เป็นโครงการบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ปกครอง ในเรื่องของการจ่ายค่าบำรุงการศึกษา โครงการสนับสนุนค่าอินเทอร์เน็ตให้กับนักเรียนคนละ 200 บาท กิจกรรมกล่องสัมพันธ์วัดจันทร์ห่วงใยสู้ภัยโควิด -19 เพื่อช่วยเหลือและสร้างขวัญกำลังใจให้กับนักเรียนที่ประสบภัยโควิด -19 โรงเรียนมีการจัดประชุมผู้ปกครองในรูปแบบออนไลน์ เพื่อให้ฝ่ายบริหารและครูที่ปรึกษาได้ชี้แจงแนวทางในการดำเนินงานของโรงเรียน การตรวจสอบและประเมินผล โรงเรียนมีการตรวจสอบและประเมินผลการดำเนินงานทุกกิจกรรม โดยให้นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการตรวจสอบและประเมินผล เพื่อหาแนวทางในการพัฒนาและวิธีการที่เหมาะสม โรงเรียนมีการจัดนิเทศการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ เพื่อติดตามช่วยเหลือและพัฒนาการจัดการเรียนการสอนของครูผู้สอน อีกทั้งโรงเรียนวัดจันทาวาสสุประสาราษฎร์ยังได้รับความอนุเคราะห์จากคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบุรี เข้าติดตาม ตรวจเยี่ยม การจัดการเรียนการสอนภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ของโรงเรียน ในหัวข้อ การติดตามการใช้พื้นที่เป็นฐาน และใช้นวัตกรรมขับเคลื่อนการจัดการเรียนการสอน การปรับปรุงเพื่อพัฒนา จากสภาพปัญหาต่างๆ ทำให้โรงเรียนได้ปรับเปลี่ยนการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ จากการใช้แพลตฟอร์ม Facebook Live และได้รับเสียงสะท้อนจากครูและนักเรียนในเรื่องของการขาดปฏิสัมพันธ์กัน ระหว่างครูผู้สอนและนักเรียน โรงเรียนจึงนำปัญหาต่างๆ มาคิดหาทางแก้ไข โดยปรับเปลี่ยนการเรียนการสอนผ่านแอปพลิเคชัน Google Meet ซึ่งพัฒนาต่อยอดมาเป็นนวัตกรรมห้องเรียน JS ออนไลน์ส่งผลให้นักเรียนและครูมีผลงานที่เป็นที่ประจักษ์และได้รับรางวัล เช่น นักเรียนเป็นตัวแทนนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์นานาชาติ นักเรียนเข้าร่วมการประกวดสวดมนต์สรพัญญะ นักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันทักษะภาษาจีน ครูผู้สอนได้รับรางวัลชนะเลิศ นวัตกรรมในหัวข้อ สอนดีเห็นผลคนชื่นชมทั้งเฟส 1 และเฟส 2 รางวัลชนะเลิศ สื่อและนวัตกรรมการสอนระดับเขตตรวจราชการที่ 4 จากกระบวนการดำเนินงานทั้งหมดของโรงเรียนวัดจันทาวาสสุภาษาราช โรงเรียนมีการพัฒนาปรับปรุงการดำเนินงานของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดผลการดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดกับผู้เรียนต่อไป